ลองนึกภาพตามนะคะ เช้าวันศุกร์ที่ 31 มกราคม 2569 ที่เยาวราชนี่คือวุ่นวายสุดๆ เลยค่ะ คนต่อคิวยาวมากตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ไปซื้อทองนะคะ แต่ไปเพื่อขาย
ไปขายแล้วครับ
ใช่ค่ะ เพราะแค่คืนเดียว ราคาทองคำดิ่งลงมาตั้ง 1,200 บาทต่อบาททองคำ
โอ้โห 1,200
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเนี่ย
คือในวงการเขาจะเรียกกันว่าเป็นเหมือนพายุที่สมบูรณ์แบบเลยครับ
พายุที่สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ มันไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว แต่มันเกิดจากฟันเฟืองหลาย ๆ ตัวที่มันมาทำงานพร้อมกันพอดีเป๊ะ ซึ่งการเจาะลึกของเราวันนี้จะพาไปแกะรอยทีละตัวเลยครับ ว่ามันประกอบกันเป็นพายุลูกนี้ได้ยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ตัวจุดชนวนเลยดีกว่า ที่บอกว่าเป็นข่าวจากทำเนียบขาว
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลย คือการที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศเสนอชื่อประธานเฟดคนใหม่
ค่ะ
ซึ่งก็คือคุณเคนนินวอช
แล้วชื่อนี้มันสำคัญยังไงเหรอคะ
สำคัญมากครับ เพราะว่ามันพลิกทุกความคาดหมายของตลาดไปเลย คือวอลเลชเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสายเหี่ยวหรือ hawkish
สายเหี่ยว
ครับ คือคนที่พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยแรงๆ เพื่อคุมเงินเฟ้อ ซึ่งมันสวนทางกับที่ทุกคนคิดว่าทรัมป์จะเลือกสายพิราบที่ชอบดอกเบี้ยต่ำๆมากระตุ้นเศรษฐกิจ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แสดงว่าตลาดไม่ได้กลัวนโยบายโดยตรง แต่กลัวการพลิกโผแบบนี้เหรอคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือความช็อก
ความไม่แน่นอนนี้เอง
ใช่ครับ พอข่าวมาปุ๊บ เงินดอลลาร์ก็แข็งค่าพรวดขึ้นมาเลย ผลตอบแทนพันธบัตรก็พุ่งตาม
พอเป็นแบบนั้นใครจะอยากไปถือทองล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ สู้เอาเงินไปลงในพันธบัตรยังได้ดอกเบี้ยดีกว่าเห็นเห็น ทองที่ไม่มีปันผลเลย ถูกเทขายอย่างหนักเลยครับ
แต่ก่อนที่มันจะดิ่งหนักขนาดนี้ได้เนี่ย แสดงว่าราคามันต้องเคยอยู่สูงมากๆมาก่อน จำได้ว่าเหมือนจะพุ่งไปทำสถิติใหม่เลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ แต่จุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 5,608 ดอลลาร์ต่อออนซ์เลย
อะไรที่ดันราคาขึ้นไปได้สูงขนาดนั้นคะ กลัว
ตอนนั้นมีวิกฤตซ้อนกันอยู่สองเรื่องใหญ่ ๆ เรื่องแรกคือวิกฤตกรีนแลนด์ที่สหรัฐขู่จะผนวกดินแดนของเดนมาร์ก
ค่ะ เรื่องนี้จำได้ว่าตึงเครียดกันมากในกลุ่มนาโต้
ใช่ครับ และในเวลาไล่เลี่ยกันสหรัฐก็ส่งกองเรือรบอาร์มาดา ไปประจันหน้ากับอิหร่าน
โอ้โห สองเรื่องพร้อมกันเลย
ครับ ความกลัวว่าจะเกิดสงครามสองด้านนี่แหละครับ ที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลกวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด
ซึ่งก็คือทองคำ
ถูกต้องครับ
แสดงว่าข่าวแต่งตั้งประธานเฟดมันเหมือนเป็นหมัดนกระยะสั้น แต่ถ้ามองยาวๆ เรื่องหนี้สาธารณะของอเมริกา อย่างกฎหมาย OBBBA ที่ทรัมป์อนุมัติหนี้เพิ่มอีก 5 ล้านล้านดอลลาร์ ตัวนั้นมันน่าจะเป็นเหมือนเบาะรองรับราคาทองไม่ใช่หรอคะทำไมมันถึงต้านไม่อยู่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือกฎหมาย OBBBA ที่ทำให้คนคาดว่าหนี้สหรัฐจะพุ่งไปถึง 183%ของ GDP เนี่ย มันคือเหตุผลพื้นฐานที่ทำให้ทองเป็นขาขึ้นมาตลอดหลายปี
ค่ะ
แต่ต้องเข้าใจว่ามันเป็นปัจจัยระยะยาวครับ เหมือนกระแสน้ำที่ไหลเอื่อยๆ
อืม
แต่ข่าวแต่งตั้งประธานเฟดมันเหมือนพายุเฮอริเคนลูกใหญ่ ที่พัดเข้ามาตู้มเดียว แรงปะทะของมันสูงกว่าจนบดบังทุกอย่างไปหมดเลยครับ
โห เห็นภาพเลยค่ะ แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ เรื่องตลาดแร่เงินที่ล่มไปก่อนหน้า
ใช่ครับ อันนี้คือตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย
มันมาเกี่ยวกันได้ยังไงคะ
คือตลาดแร่เงินเจอกับสิ่งที่เรียกว่า long squeeze ครับ มันดิ่งลงแรงกว่าทองคำอีกนะฮะ ลงไป 31%ในวันเดียว
31%
ครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ เหมือนคนกำลังแน่น ๆ อยู่ในห้อง แล้วมีคนตะโกนว่าไฟไหม้ ทุกคนก็เหยียบกันเพื่อจะออกไป
ค่ะ
ประเด็นคือนักลงทุนรายใหญ่จำนวนมากเนี่ยเขาถือทั้งทองและเงินในพอร์ตเดียวกัน
อ๋อ
พอตลาดเงินพัง พวกเขาก็เลยถูกบังคับให้ต้องเทขายทองคำออกมาด้วย เพื่อเอาเงินสดไปโปะส่วนที่ขาดทุนครับ
โห ฟังทั้งหมดนี้แล้วซับซ้อนเหมือนกันนะคะ มีทั้งการเมือง สงคราม เศรษฐกิจ ตลาดข้างเคียงมาเกี่ยวกันหมดเลย แล้วถ้าเราจะถอดบทเรียนจากเรื่องนี้ เราควรมองภาพใหญ่ของมันยังไงดีคะ
อาจจะสรุปได้ว่ามันคือการตบหน้าของความจริงครับ a reality check
ตบหน้าของความจริง
ใช่ครับ ตลาดที่วิ่งขึ้นด้วยความกลัวจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ถูกดึงกลับสู่พื้นด้วยความจริงเรื่องนโยบายการเงินที่เปลี่ยนทิศ
อืม
แต่นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่านี่เป็นแค่หลุมอากาศชั่วคราวนะครับ
หลุมอากาศ
ครับ เพราะถึงพายุลูกนี้จะแรงแค่ไหน แต่กระแสน้ำระยะยาวอย่างหนี้สาธารณะมหาศาลของสหรัฐ มันก็ยังไหลอยู่เหมือนเดิม
ไม่ได้หายไปไหน
ใช่ครับ
น่าคิดตามมากค่ะ แล้วนี่ก็ทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อ ในโลกที่การตัดสินใจทางการเมืองแค่ครั้งเดียว สามารถทำให้มูลค่าของสิ่งที่เรียกว่า สินทรัพย์ปลอดภัย หายวับไปกับตาในชั่วค่ำคืน อะไรคือความหมายที่แท้จริงของคำว่าปลอดภัยกันแน่นะคะ